สวัสดีค่ะ เด็กๆยินดีต้อนรับนะคะสู่วันเปิดเทอมของภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แล้วก็ในการเข้าเรียนของเรานะคะ เราจะไม่ได้ส่งคลิปวิดีโอผ่านไลน์กลุ่มของห้องเรียนเราแล้วนะคะ เราจะเข้าเข้า Google Classroom ในห้องเรียนของเรานะคะ โดยที่คุณครูได้เชิญเด็กๆเข้าห้องเรียนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการ สมัครทางอีเมลนะคะ เด็กทุกคนมีอีเมลแล้วนะคะ แล้วก็ สามารถส่งงานหลังจากที่เด็กๆเรียนคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งในห้องเรียนของเราแล้วเรียบร้อยแล้วก็คุณครูก็จะ ลงรายละเอียดการ ส่งงานว่าวันนี้เราจะส่งงานอะไรก็ลงอยู่ในห้องเรียนของเรานะคะ เด็กๆก็เรียนรู้เสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งงานนะคะ คุณครูก็จะเข้าไปตรวจงานของเด็กๆ แล้วก็จะให้คะแนนเด็กๆเลยนะคะ แล้วก็จะส่งคืนกลับไปให้เด็กๆดูนะคะว่าเด็กๆได้คะแนนอะไรบ้างนะคะ จากที่ผ่านมานะคะเทอมหนึ่งนะคะ มีเด็กบางคนนะคะ ไม่เข้าเรียนนะคะ ครบทุกหน่วยนะคะ บางวันก็เข้าบางวันก็ ไม่เข้าไปดูวิดีโอย้อนหลัง แล้วก็ไม่ได้ส่งงานตามกำหนดนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้คะแนนนะคะ อาจจะได้คะแนนน้อยนะคะ มากกว่าที่เด็กๆที่เข้าเรียนทุกครั้งนะคะ แล้วก็ส่งงานครบทุกครั้งนะคะ เอาใหม่นะคะเทอมสองแล้วนะคะ เด็กๆต้องมีพัฒนาการนะคะ แล้วก็ขยันเรียนขึ้นมากกว่าเทอมที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันใหม่นะคะ แล้วก็ขยันเรียนแล้วก็ขยันส่งงานคุณครูนะคะ คะแนนของเด็กๆก็จะดีขึ้นนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับนะในหน่วยสิ่งมีชีวิตและ สิ่งที่ไม่มีชีวิต และในวันนี้ครูจันจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับชื่อของสิ่งมีชีวิตก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะคะ คุณครูจันจะให้คอนเซ็ปต์ก่อนเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตก่อนนะคะว่าสิ่งมีชีวิตคืออะไร สิ่งมีชีวิตคือสิ่งที่ นะคะ สิ่งที่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ หายใจต้องการอาหารต้องการที่อยู่และสามารถดำรงชีวิตและใช้พลังงานในการดำรงชีวิตนะคะก่อนที่เราจะเรียนรู้กัน เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมีเบนยีมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เบนยีมก็ของคุณจันก็เกี่ยวกับกล้ามเนื้อมือของเด็กๆนั่นเอง คุณครูสังเกตจากงานที่เด็กๆส่งมานะคะ คุณครูได้มีการตรวจและงานของเด็กๆบางคนนะคะ ก็ยังเขียนไม่ตรงรอยเส้นปะและยังระบายสีไม่สวย อาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อมือของเด็กๆไม่แข็งแรง คุณครูคิดว่าเทอมสองแล้วกล้ามเนื้อมือของเด็กๆคงจะ แข็งแรงขึ้น เขียนหนังสือสวยขึ้น และก็ระบายสีสวยขึ้นมือนะคะ ง่ายๆนะคะ มันอยู่ที่มือของเรานี่ค่ะ อยู่ที่ร่างกายของเรานี่เอง เราสามารถฝึกง่ายๆนะคะ เวลาที่เด็กๆนั่งนะคะ หรือนั่งอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะนั่งอยู่บนรถ ของคุณพ่อคุณแม่เวลาที่เราเดินทางไปไหนดีก็สามารถจะบริหารมือของเราได้ตลอดเวลานะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ เด็กๆไปหากระดาษนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ปั้นให้เป็นก้อนนะคะ ปั้นให้เป็นก้อนขยำขยำนะคะ ก็ช่วยทำให้กล้ามเนื้อมือของเราแข็งแรงได้ และก็ดินน้ำมันที่คุณครูแจกเด็กๆไปแล้วดีก็สามารถที่จะไปฝึกปั้นนะคะ เป็นรูปต่างๆได้นะคะ มันก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อมือของเด็กๆแข็งแรง สามารถเขียนหนังสือสวยและระบายสีสวยได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันในหน่วย และชื่อของสิ่งมีชีวิตนะคะ เด็กๆพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยนะคะอ่ะกำแบ กำแบ กะแตอยู่บนต้นไม้ น้องอยากได้ลองให้งองแง แบกำแบกำ ปลามันอยู่ในน้ำแสนสุขสันต์ช่างน่าแลดู อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะกำแบ กำแบ กะแตอยู่บนต้นไม้ น้องอยากได้ลองให้งองแง แบกำแบกำ ปลามันอยู่ในน้ำแสนสุขสันต์ช่างน่าแลดู เอาละค่ะ สิ่งที่เด็กๆฝึกไปเมื่อกี้เป็นเบนยิมนะคะ เอ๊ะ มันมีสิ่งมีชีวิตด้วย อะไรคะ เป็นสิ่งมีชีวิต อ่า นี่ไงคะปลา อ่า คุณครูบอกคอนเซ็ปต์ไปแล้วว่า สิ่งมีชีวิตคือสามารถเคลื่อนไหวได้ ปลาเคลื่อนไหวได้ในน้ำ ปลาต้องการอาหาร ปลาก็กินอาหารนะคะ กินสาหร่ายที่อยู่ในน้ำ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในน้ำได้ ถ้าเรานำปลาขึ้นมาไว้ข้างบนบกนะคะ ปลาก็ไม่สามารถที่จะ มีชีวิตอยู่ได้นะคะ ปลาก็ต้องอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ต้องการอากาศและสามารถเคลื่อนไหวว่ายน้ำไปนะคะ อันนี้คือสิ่งมีชีวิตเอาละค่ะ ก่อน นะคะ ครูก็มีภาพมาฝากอีกนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะนึกออกว่า เอ๊ะ ที่เด็กๆเคยเห็นเนี่ย อ่ะ อันไหนเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูภาพที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนะคะ อ่ะ ไปกันเลยนะคะ สักครู่นะคะ อ่าเห็นอ่าเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะเอาละค่ะอันนี้อ่าเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับชื่อของสิ่งมีชีวิตกันนะคะว่า ชื่อของสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างอ่ะมาดูนะคะคุณครูก็จัดประเภทให้เด็กๆได้อ่าจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะคือนะคะประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือคนนั่นเองนะคะประเภทที่หนึ่งก็คือคนนะคะอย่างเช่นอ่าเด็กนักเรียนนะคะคุณครูคุณพ่อคุณแม่นะคะก็อยู่ในประเภทคนนะคะก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะก็คืออ่าสามารถเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมคะคนก็สามารถเคลื่อนไหวได้สามารถกินอาหารนะคะต้องการอากาศหายใจนะคะอันนี้ก็คือประเภทคนอ่าเรามาดูประเภทที่สองของคุณครูจันนะคะประเภทที่สองนะคะก็คือ ประเภทสัตว์นะคะสัตว์ทุกชนิดนะคะอ่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะอ่าคุณครูก็จะยกตัวอย่างนะคะก็คืออ่ะมีช้างนะคะแล้วก็มีกระบืออ่าต่อไปก็เป็นไก่ อ่าไก่เสร็จแล้วก็อ่าวัวอ่ากระต่ายแล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คือหมูนั่นเองนะคะอันนี้รวมเป็นประเภทสัตว์ที่เป็นชื่อของสิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆก็อาจจะรู้จักชื่อของสิ่งมีชีวิตสัตว์ต่างๆอีกมากมายนะคะทีนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอ่าอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตเดี๋ยวเรามาดูประเภทที่สามกันนะคะประเภทที่สามนะคะก็จะเป็นอ่าพืชนะคะอ่าประเภทพืชนะคะพืชก็คือต้นไม้นะคะต้นไม้เห็นไหมคะต้นไม้อ่าต้นไม้มันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้แต่ต้นไม้สามารถเจริญเติบโตได้นะคะไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะคะหรือพืชผักผักสวนครัวนะคะที่เราปลูกขึ้นมานะคะแล้วเติบโตขึ้นเราก็สามารถที่จะเก็บเก็บ ผลนะคะเอามารับประทานได้นะคะอันนี้ก็เป็นนะคะชื่อของสิ่งมีชีวิตที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนะคะว่าคุณครู แบ่งออกเป็นนะคะสามประเภทนะคะก็คือ คนนะคะก็คือตัวเรานะคะตัวเราที่เป็นคนนี่แหละนะคะเราสามารถเคลื่อนไหวไปได้และประเภทที่สองก็คือประเภทสัตว์นะคะสัตว์มีหลายอย่างเด็กๆก็รู้จัก เด็กๆก็อาจจะเคยเห็นมากกว่าที่คุณครูนำเสนอมาให้เด็กๆดูนะคะแล้วก็ประเภทที่สามก็คือประเภทพืชนะคือต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับชื่อของสิ่งมีชีวิตจบลงไปแล้วนะคะก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะ จบเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะคะและในวันนี้คุณครูจันก็มีการบ้านนะคะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันนะคะว่าการบ้านของครูจันในวันนี้มีอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ การบ้านของคุณครูจันในวันนี้นะคะ อ่า เป็นการบ้านเล่มสามนะคะแบบฝึกหัดเล่มสามหน้าหนึ่งนะคะอ่าหน้านี้นะคะเดี๋ยวอ่าเด็กๆต้องสงสัยแน่ๆเลยเอ๊ะเล่มสามหน้าหนึ่งคุณครูยังไม่ได้แจกนะคะเดี๋ยววันที่สามนะคะคุณครูจะให้เด็กๆมารับนมแล้วก็มารับการบ้านไปด้วยนะคะว่าการบ้านคุณครูจะแจกเด็กๆนะคะเล่มสามและเล่มสี่และก็ใบกิจกรรมนะคะคือแผ่นนี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆจะได้มีทำนะคะอย่าลืมนะคะวันที่สามมารับนมแล้วก็มารับการบ้านเล่มสามแล้วก็เล่มสี่นะคะแล้วก็ใบกิจกรรมอีกหนึ่งเล่มแล้วก็ภาษาอังกฤษอีกหนึ่งเล่มนะคะเด็กๆจะรับไปทั้งหมดสี่เล่มนะคะเอาละค่ะเรามาดูนะคะเล่มเล่มที่สามกันนะคะเล่มที่สามหน้าหนึ่งนะคะการเขียนพยัญชนะคอควายนะคะให้เด็กๆเขียนพยัญชนะคอควายตามรอยเส้นประและระบายสีให้สวยนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆต้องระบายสีสวยกว่าเทอมที่หนึ่งแล้วนะคะอ่าการเขียนคอควายเขียนยังไงวงกลมล้อรถอ่าเด็กก็วงกลมล้อรถก่อน แล้วก็อ่าลากลงมาเสร็จแล้วก็ น้ำพุนะคะแล้วก็กบกระโดดนิดนึงแล้วก็น้ำไหลลงมาก็จะเป็นคอควายนะคะส่วนหน้านี้อ่าเรามีการบ้านสองหน้านะคะการบ้านของเรามีสองหน้านะคะก็คืออ่าใบกิจกรรมอีกหน้าหนึ่งก็คือเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับชื่อของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องวงกลม สิ่งอ่ะภาพไหนที่เป็นสิ่งมีชีวิตเราก็วงกลมนะเราวงกลมเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีนะ ระบายสีแล้วอย่าลืมให้ดาวตัวเองนะเด็กๆคิดว่าอ่ะเด็กๆระบายสีสวยแล้วเด็กๆก็สามารถให้สามดาวได้นะคะแล้วก็อ่าอย่าลืมนะคะ อย่าลืม อย่าลืมหลังจากที่เด็กๆเรียนจบแล้วอย่าลืมถ่ายภาพในขณะที่เด็กๆเรียนนะคะอย่าลืมนะคุณครูก็จะเขียนกำชับ ลงไปในในห้องเรียนแล้วนะคะว่าหนึ่งเด็กๆต้องถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพที่เด็กๆกำลังนั่งเรียนและถ่ายภาพที่เด็กๆกำลังทำงานหลังจากที่เด็กๆทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กก็ถ่ายภาพนะคะแล้วก็ ส่งอย่าลืมส่งไปที่ในห้องเรียนของเรานะคะเดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตรวจนะคะในชีวิตของเด็กๆนะคะก็เข้าไปตรวจงานหลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วครูก็จะส่งคืนกลับมาให้เด็กๆดูนะคะว่าเด็กๆได้คะแนน อ่ะกี่คะแนนนะคะเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านนะคะและสำหรับวันนี้นะคะ เรียนเรื่องเกี่ยวกับชื่อของสิ่งมีชีวิตนะคะได้จบลงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เด็กๆจะเรียนรู้เกี่ยวกับ ชื่อของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูจันแล้วนะคะคุณครูจันต้องขอลาเด็กๆไปก่อนแล้วพบกับคุณครูจันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ